Make, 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 make the ground shake.
สวัสดีกันด้วยนะครับเด็กผมหลุยเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กันครับ ก็เมื่อกี้ก็อัดไปแล้วนะครับ แต่เผอิญแบตมันหมดนะครับ แล้วก็จะมาเริ่มกันใหม่ ปลูกข้าวทำนาสร้างบ้านหรือทำเป็ดทำไก่มันหมูมันไก่นะครับ ตามภาษาของเราเล่นนะฮะไม่ไม่ต้องมาพูดอะไรกันมากนะฮะ ก็เล่นกันเลยนะฮะ บันเทิงนะฮะเล่นเพื่อบันเทิงนะฮะเล่นสนุกสนุกสนุกสนาน อย่าเล่นแบบให้มันเครียดๆนะฮะ นี่ครับ ก็จะทำนี่ทางทางบันได เอา เดี๋ยว ทำไมมันต่อไม่ได้เอาไป เอออย่างเงี้ยมาครับปกติเพิ่งต่อดำใช่เหรอ เอาเอา กลัวละกลัวละ ปกติไม่ต่อดำใช่เหรอเนี่ย เอ้า อ๋อมันมันยึดเป็นความจริงเมื่อวานเดี๋ยวนี้มันยึดถือความจริง เมื่อก่อนแม่งโอ้โห สูงสูงยังต่อได้โคตรโคตรเท่อะ นี่นะนี่คือบ้านของเรานะ แต่เราบ้านเราอุ๊ยมืดแล้วว่ะต้องกลับไปบ้านนะครับ มันเอ้ยแต่เราล่าเป็ดล่าไก่วะ ซอมบี้มาวะ เมื่อกี้มีเสียงอะไรนะซอมบี้อ่ะ อืม มันยากเลยก็สู้มันยากเออ อยู่ไหนวะ มาอ่อยข้าเห็นซะ ซอมบี้นางโง่ เอาได้ต้นไม้หนึ่งอันเลยเออปลูกดิ ปลูกสิครับอ้าวไม่ปลูกอ่ะ เออ ทดแทนนะฮะช่วงนี้ ฤดูแห้งแล้งเราควรต้อง ปรับให้น้ำกลับมาสู่โลกแล้วนะฮะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยอ้าวอะไรวะ อะไรอ่ะ พระสวดพระสวดดังอะ มาถึงนี่แล้วครับบ้านผมเนี่ย ซอมบี้ซอมบี้ไม่อยู่ทำไมวะ หรือผมไปปรับอะไรมัน มันถึงไม่มาก็ดีเลยครับแล้วไม่มามันก็ต้องไม่เอาฮะเดี๋ยวผม ขอตัดต่อแป๊บนึง เออผมก็ไม่แน่ใจนะปรับเงี้ยนะผมก็ไม่ <coughs> เพราะเกมภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเล่น Minecraft มานานแล้วด้วย ก็เพิ่งมาเล่นในโทรศัพท์เนี่ยแหละในคอมก็เคยเล่นอยู่นะ แต่ก็ลืมแล้วจำไม่ได้แล้วก็ช่างเลยฮะทำไปยิ่งไม่มีก็ยิ่งดีเลยฮะ สบายฮะ ดีใช่ไหมล่ะ มีแกะมีคงมีแกะไม่แกะไม่เอา เจ้าวัว จะกินวัวหิว เอานี่เราแบบ ทำไมฮะดอดเดินมีอยู่อะ นี่เราจะมาสร้างบ้านกันเลย จัดไปนะครับ ไม่เสียเวลา ปึ๊บปึ๊บสร้างแบบ ประหยัดนะ เราจะตรงนี้เราก็คือประตูนะครับนี่ นี่ฮะคือประตูของเรา เดี๋ยวเราจัดให้มันเรียบร้อยก่อน นี่นี่เราจะคือเป็น บานนะ ประตู ก็ทำนี้กันนะ อย่างเงี้ย อ่าเท่ละ นี่คือเราก็คืออย่างนี้ งั้นก็ต่อต่อกันนึงนะอาจจะได้เสร็จกันเลย นี่นะบ้านผมนะสร้างเสร็จแล้วนะตัดอะไรยากหมดแล้วนะ ก็ดูอาจจะไม่สวยนะ นี่ นี่คือบ้านผมนะ บ้านด้วยดินนะ ประหยัดโคตรเลยบอกตรงนี้ นี่แล้วก็อะไรอย่างนี้อย่างนี้ อ่าเสร็จแล้ว โอเคฮะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็ต้องไป ต่อเติมกว่านี้หน่อยนะ <coughs> ตรงนี้ตรงนี้แล้ว เราก็จะเอาบานประตูนะสามบาน ติดอย่างนี้กัน หนึ่งสอง สามนี่ครับบ้านผมนะ แหมเสร็จแล้วนะมีบ้านสองหลัง อีกบ้านหนึ่งไว้ให้เพื่อนอีกบ้านนี้แล้วก็อีกบ้านหนึ่งเดี๋ยวอะไรนี้ นี่คือทางออกนะฮะ นี่ แล้วก็ต้องมีบาร์หน่อย ไม่เราเปิดช่องนี้หน่อยจะได้เห็นแบบ บรรยากาศสวยฮะ อันนี้ไม่สวยอะ ไม่กดเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะ อือหือ กดไม่เจอก็ปิดเลย ปิดปิดเลยปิดเลย กดไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปสร้างอีกที่ขุดนะสติ๊กแล้วก็ อันนี้นะครับที่ขุดของเรา เราก็จะมาขุดหินกันนะหาแร่ หาอะไรหาอะไรกันนะ เช่นอันนี้เดี๋ยวเราจะหาให้ เปิดประตูไว้ ชุบชุบมันเอาไม่ได้อะ ขุดขุดเดี๋ยวปรับแสงให้ก่อนนะนะ เดี๋ยวปรับแสงให้เลยลืมปรับให้ นี่จะดูแอป เดี๋ยว นี่นะเดี๋ยวเราจะขุดให้มันกว้างๆเลยนะฮะ ให้มันกว้างๆมากๆเลยนะฮะผมจะได้ไม่ต้องแบบ เออจะได้ไม่ต้องแบบยังไงอะ ยังไงวะพูดไม่ถูกอะจะไม่ต้องแบบ ไม่ถูกอะ นี่ให้กว้างอย่างนี้เลย แบบว่ามีของอะไรอะมันจะได้ไม่ต้องแบบ ขัดขัดติดขัดอะแคบๆรกหูรกตานะ ผมจะขุดไปเรื่อยนะจนกว่าจะเจอที่ สู่ทุกจุดหมายฮะ นี่ นี่ อ่ะงั้นขอแป๊บเวลาแป๊บนึงนะ เอาก็ผมก็เพิ่งมาสร้างบ้านเสร็จแล้วผมจะมาตั้งป้ายนะหลุย แค่นี้คำว่าหลุยนะผมชื่อหลุยเองนะ ก็เสร็จแล้ว นี่คือบ้านผมนี่อะไรวะเนี่ย ติดใหม่นะ L O U I H นะครับนี่บ้านผมนะ หลุยนะครับ ก็ใครอย่าลืมก็ กดแชร์หรือกดไลค์กด subscribe ผมด้วยอุ้ยโตแล้ว อุ้ยทำไมต้นไม้ไม่สูงจังวะ นะครับหรืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ งั้นผมก็ขอลาตัวก่อนนะครับบ๊ายบายครับ โชคดีนะครับทุกคน